คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Apollo ของค่าย PG นั่นเองนะครับ ทุกคนก็ทุนมา 900 นะครับ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านและคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา bet 8ซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ยเกมนี้เป็นเกมครั้งแรกนะที่ผมเล่นนะครับทุกคน 600อ่ะลองดูก่อนนะครับไปครับ bet 8นะครับทุกคน น่าจะเป็นสไตล์เดียวกับพวกกิเลนนะครับทุกคนเฮ้ยทำไม scatter มาเยอะจังอะทุกคน มาอีกครับ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับเนี่ย2 4คู18หมุนทุกคน ผมว่าน่าจะถ้าปกติคือ4ตัวนะครับทุกคน อ๋อ แล้วก็คูณทีละ3โอเคก็เป็นเกมสไตล์เดียวกันเนาะของ PG นะครับทุกคน แต่ผมเองไม่เคยเล่นเลยนะเกมนี้ โอ้ scatter ลงมาอย่างเยอะอ่ะ เสียดายตัว A แจม K มาหรือเปล่า K มาต่อครับทุกคนสวยจัด น่าจะมาไวไปไวนั่นแบบนี้ โอเคก็รางวัลก้อนโตไปที่240ครับ เอา18หมุนนะครับทุกคนยาวไปนะ คำอวยพรของวายมาอีกเหรอ โอ้โห สุดยอดครับอพอลโล เล่นครั้งแรกนี่แบบ ยังไงเอ่ย ไม่มีต่อนะครับทุกคน นี่ถ้าไปยันคูณ15ได้นี่จะ โคตรสวยอะทุกคนเกมนี้ โอเคได้นะ ดอกนี้ เจมาช่องแรก ไม่ได้คูณเราก็ได้น้อยนะทุกคน ยังไงเอ่ย โอเค มีต่อหรือเปล่า คือเกมนี้ไม่ได้เก็บตัวคูณนะครับทุกคน มันต้องให้ได้ แต่ละหน้าลายครับทุกคน มันจะต้องให้เป็นคอมโบขึ้นไปเนาะ คิวมาช่องแรกสวยเต็มหน้าไปดีดอกนี้ น่าจะมีต่อนะครับแบบนี้ โอ้โหยังแจม เอาละครับทุกคนคูณ9แล้วครับตอนนี้ ยังไงเอ่ย มาดิ เคมาช่องแรกนี่คือว่าสุดเลยนะทุกคนมาด้วยครับทุกคนคูณ15แล้วครับ เฮ้ย คูณต่อนะ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับทุกคนมีต่อด้วยครับ เอาแล้วไงไหลนะครับทุกคนเจสวย เฮ้ย มีต่อนะ10คูณ15ยาวๆเลยทุกคน โหโชคดีปีใหม่นะครับเนี่ย <laughs> ไหลยาวๆเลยครับทุกคนตอนนี้ โอเค ก็โหหลายคอมโบอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าเราคูณ15ตั้ง 3-4 รอบนะ โอเคก็รางวัลก้อนโตไปที่กดไปเลยนะ 1,400 ครับทุกคน super mega ไปเลยนะ ยังสุดอะเกมนี้เหลืออีก5 free game นะครับทุกคน มีต่อแล้วนะ K หรือเปล่าไม่ใช่ K โหตัวแพงด้วย คือตอนนี้กำไรเน็ตๆแล้วนะครับทุกคน โอเค อ่ะได้ K นะโอเคได้ K <laughs> อ่ะได้ Q ต่อครับแล้วก็ยังไง J ต่อหรือเปล่าตวบไม่มา รอบสุดท้ายแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนก็ ถือว่าสุดมากเลยนะครับเนี่ย มาเล่นครั้งแรกก็ รู้สึกชอบแล้วนะครับแบบนี้ <laughs> เราได้เราก็ชอบนะครับทุกคนตอนนี้ผมยิ้มไม่หุบแล้วนะ ก็จบไปที่ 1,827 ครับทุกคนสำหรับการซื้อฟรีเกมครั้งแรกนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมปั่น 127 ข้างหลังแล้วก็ 2,000 ผมขอถอนดีกว่าครับทุกคนไปครับ โอ้โหเต็มหน้าเลย อ๋อก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อ free game feature เนี่ยมันก็จะเป็นคูณทีละ1นะครับทุกคน แต่ถ้าว่าเราซื้อไปมันก็คูณให้ทีละ3เลยเนาะ โอเคเกมนี้ผมพอเข้าใจแล้ว ก็น่าจะเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยนะครับ สำหรับ PG อันนี้ก็เป็นสไตล์เดียวสไตล์ ลิ้นพันทุกคน เกมอะไรนะกิเลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเหมือนกันอยู่นะ เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ คิวไม่มาช่อง2โหแต่ scatter มาแบบอย่างเยอะอะทุกคนดีว่าช่องสุดท้ายไม่มาอีกนะนั้นได้20 free game เลยนะ ไปต่อครับ ตัว Q มาหรือเปล่าตัวก็ให้ เวลาพูดก็ไม่มานะทุกคนนั้นไม่พูดดีกว่านะ <laughs> เราไม่ขออะไรแล้วนะเพราะขอแล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ แค่นี้ก็สุดแล้วนะครับทุกคนอพอลโลนะฮะเกมนี้ อุ้ยคิวสวย มีต่อหรือเปล่า เฮ้ย scatter ขาดตัวเดียวทุกคนจะมาอีกหรือเปล่าครับเนี่ยยังไง ตัวก็ให้ไม่มาได้แค่ลุ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเพิ่ม bet เลยดีกว่าเนาะ หน้าลายยังเข้าอยู่เลยนะครับทุกคนได้เจต่อด้วยนะ นี่ตัว ม้านี่น่าจะแพงนะครับ เป็น bet 10เท่าไหร่ดีอุ้ย bet 20เลยแล้วกันครับทุกคน เอช่อง3ไม่มา โอเคทุกคน จะหมดแล้วนะสำหรับเศษข้างหลังนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอถอนตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ 2,000 นะทุกคน ไปครับ โอเค นั้นเรา bet อะไรดี ได้ bet 4ครับทุกคน โอเค ได้อีกรอบหนึ่งนะ ไปครับ ก็สไตล์ผมเองก็จะถอนเป็นตัวเลขกลมๆอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูผมก็จะประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ โอเคทุกคนพอดีกว่าครับก็ได้กำไรมาแบบ ดอกแรกนี่คือพาเราถอนได้เลยนะครับผม ทุนมา900นะครับทุกคนตอนนี้เป็น 2,000 แล้วนะก็กำไรเท่าตัวแล้วนะครับก็พันขึ้น1,100นะครับกำไร โอเคถ้าหากว่าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ บายครับผมโชคดีปีใหม่ครับ